โอเคครับ อันนี้เป็นเอ่อ ASUS นะครับ รุ่น เอส สิบหก นะครับ เป็น VivoBook เอส สิบหก นะครับ โมเดลนี้ครับ โมเดลนี้ครับ เห็นชื่อโมเดลมันชัดมาอ่าเนี่ยเห็นชื่อโมเดลชัดขึ้นมาแล้วนะครับ โมเดล S นะครับ โมเดลตัวนี้นะครับ มุมซูมได้ได้ไหมเนี่ยอ่าซูมได้อยู่นะครับ โมเดลตัวนี้นะครับ โอเค ซูมออก ปัญหามันคือ โอเคครับ นี่คือคีย์บอร์ดที่มันบอกว่า <laughs> มีแสงนะครับ อันนี้มันเรืองแสงโดยโดยโดยที่ผมปิดแสงอยู่นะครับ นะครับ มองมามันก็จะแทบไม่ค่อยเห็นนะครับ พอเราเปิดแสงมันนะครับ พอเราเปิดแสงมัน มันจะเป็นแสงใต้คีย์บอร์ดเฉยๆครับนะครับ ตอนนี้เปิดแสงมันแล้วนะครับ เปิดแสงใต้คีย์บอร์ดนะครับ นะเห็นไหมครับ ไม่เห็นใช่ไหมโอเค ผมเอาเอียงให้ดูนะครับ มันเป็นแสงใต้คีย์บอร์ดเห็นไหมครับ ปุ่มแทบจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากแสงนี้เลยนะครับ นะครับ ก็อย่าไปคิดว่าแสงมันออกมาจากแป้นนะครับ มันไม่ได้ออกมาจากแป้นนะครับ โอเค ผมจะปรับแสงให้มันดับไปนะนะดับไปละ เห็นไหมครับ แสงมันไม่ได้ออกมาจากแป้นนะครับซูมลงไป ยิ่งมืดยิ่งไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าใช้งานตอนกลางคืนมันไม่ได้เรืองแสงนะครับ มันเรืองแสงแค่ใต้คีย์บอร์ดแค่นั้นเองนะครับ ก็ใครที่จะซื้อก็ลองดูก่อนก่อนนะครับ ลองตัดสินใจก่อนนะครับ ดูข้อมูลนี้แล้วค่อยตัดสินใจนะครับ นะครับ โอเค แค่นี้ครับ